สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กับอาชีพหากุ้งฝอยขายนะครับผม รายได้วันละสี่ห้าร้อยหลักพันนะครับโหสบายสบายเลยนะครับผม นี่นะครับผมไปครับผม เดี๋ยวเราไปหากุ้งฝอยกันครับผมวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผมถ้าหากอาชีพนี้เนี่ยตรงใจคุณนะครับผม ไปครับผมหารายได้วันละห้าร้อยหลักพันกันครับผม Let's go ครับ เดี๋ยวเราจะดูให้หมดนะครับผมแล้วเรามาดูผลงานกันนะครับว่าเราจะได้เยอะไหมนะครับผมสำหรับอาชีพหากุ้งฝอยขายนะครับผม ได้เงินหลักห้าร้อยหลักพันนะครับผมไปครับผม เรามาดูหลังแรกกันนะครับผมว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับอันนี้กระมังที่เราจะใส่กุ้งนะครับไปครับผม หลังแรกก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราจะใส่กระมังนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายไปเรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วเรามาดูผลงานกันนะครับว่าเราจะได้กุ้งเยอะไหมนะครับวันนี้นะครับผมโอเคครับผม ไปเราไปดูหลังที่สองกันครับ โอ้โหหลังที่สองเยอะอยู่นะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ สั่นแบบนี้นะครับ นี่ครับผมหลังที่สองก็เริ่มเยอะแล้วนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับผมว่าเราจะได้เยอะไหมนะครับ โอเคครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปดูหลังที่สามกันนะครับ อืมหลังที่สามก็พอได้นะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปดูหลังที่สี่กันครับผม หลังนี้จะได้เยอะไหมนะครับเรามาลุ้นกันครับผม โอ้ เยอะอยู่นะครับผม ไปครับผมเดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปกันครับ จะได้เยอะไหมเอ่ยมาลุ้นกันครับผม โหหลังนี้สุดยอดเลยครับผม โห สุดๆครับผมโห โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปกันนะครับแต่ขอเทหลังนี้ลงก่อนนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูหลังต่อไปกันนะครับ จะได้เยอะไหมเอ่ยนะครับ โหมีปลาบูด้วยครับ โหมีปลาบูด้วย นี่ครับด้านในนะครับปลาบู โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอเทหลังนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูหลังหลังต่อไปกันเลยครับผม ก็เริ่มเยอะแล้วนะครับกุ้งนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปกันนะครับ มาลุ้นกันครับผม โอ้ เขาเยอะเหมือนกันนะครับ โอ้ กุ้งทั้งนั้นเลยนะครับผม โอ้แค่ไม่กี่หลังเราก็ได้เยอะแล้วนะครับผม ไปครับผมเดี๋ยวเราไปดู หลังต่อไปกันนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวเราดู หลังต่อไปนะครับ โอ้ สุดๆครับผมโอ้ โห อาชีพนี้ไม่มีผิดหวังนะครับ ใส่วันละยี่สิบหลังนะครับ ได้เงินวันละพันนะครับผมไม่ต้องไปรับจ้างนะครับ เป็นนายตัวเองได้เลยนะครับ นี่ครับกุ้งทั้งนั้นเลยครับผม โหสุดๆครับผม นี่ครับ ถ้าเราเอาไปขายตลาดเองเนี่ยได้ สองพัน สามพัน เลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราดู หลังต่อไปครับ โอเคครับผม ไปครับผม ดูกุ้งฝอยกันต่อครับหลังนี้จะได้เยอะหรือเปล่านะครับ โอ้ โห สุดๆครับผม อาชีพนี้ไม่มีผิดหวังครับ ไม่ต้องไปรับจ้างใครแล้วนะครับผมเป็นนายตัวเองเลยนะครับ ได้เงินวันละห้าร้อยนี่แบบ แป๊บเดียวนะครับห้าร้อยบาทนี่คือใช้ เวลาแค่ ชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ นี่ครับผม ถ้าเราเอาไปขายเองนี่คือได้เงินเยอะนะครับผม ยิ่งเราถ้าเราเอาไปขายในตลาดนะครับโอ้โหสองสามพันนี่ไม่อยู่นะครับผม นะครับแนะนำให้เป็นอาชีพนี้เลยนะครับหากุ้งฝอยนะครับผม ถ้าหากชอบคลิปแบบนี้แบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม โอเคครับผม ฝากกดด้วยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปกันครับ กุ้งฝอยนะครับ หาเงินหลักห้าร้อยหลักพันได้สบายนะครับ ผมแนะนำให้เป็นอาชีพกุ้งฝอยนะครับผมอาชีพแรกนะ นี่ครับกุ้งทั้งนั้นเลยนะครับผม ได้เงินวันละพันนะครับวันละพันสองพันฟรีๆนะครับผม แต่ถ้าเรามีที่ดักเยอะเนี่ยวันละสองสามพันได้เลยนะครับผม เราไม่ต้องไปเป็นลูกลูกน้องลูกจ้างใครแล้วนะครับผม เป็นนายตัวเองเป็นลูกจ้างตัวเองก็พอนะครับ แค่นี้ก็อยู่ได้นะครับผม ผมแนะนำนะครับผม ถ้าหากชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับผม อาจจะเป็นคลิปแรกนะครับ อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ก็แนะนำกันได้นะครับผม น้าๆใส่เหยื่อแบบไหนกันบ้างก็แนะนำได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปกันครับผม วันละสี่ห้าร้อยนะครับผม ไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใครนะครับ ผมแนะนำอาชีพนี้นะครับผม ได้เงินดีกำไรดีครับผม ก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับผม วันละห้าร้อยวันละหลักพันนะครับ ง่ายๆสบายๆครับผมอยู่บ้านเฉยๆนะครับ ไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใครนะครับผม โอ้ เยอะสุดๆครับผม อาชีพนี้ผมแนะนำนะครับ หากุ้งฝอยนะครับผมได้เงินวันละห้าร้อยวันละพัน นะครับหลักพันนะครับ เผลอๆหลักหมื่นนะครับผม ไม่ต้องไปเป็นลูกน้องลูกจ้างใครนะครับ อืม นะครับผม กุ้งแค่นี้เนี่ยเราก็ได้เงินหลักห้าร้อยหลักพันสบายแล้วนะครับ อันนี้ว่าเป็นที่ดัก ที่ดักเรามีน้อยนะครับเราก็ได้หลักร้อยหลักพันก็โอเคแล้วครับผม ไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใครนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะใส่เหยื่อแล้วก็ดักไปที่เดิมนะ ก็หากชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับ อาจจะเป็นคลิปแรกนะครับผมอาจจะ พูดติดติดขัดขัดบ้างนะครับก็ขออภัยด้วยครับผม นี่ ใช้เหยื่อสูตรไหนกันบ้างก็แนะนำกันได้นะครับผม รายได้วันละสี่ห้าร้อยเนี่ยสบายๆนะครับ ไม่ต้องไปเป็นลูกน้องลูกจ้างใครนะครับ โอ้โหเสียงแตกสดๆเลยครับผม จุดจวดจุดจวดเลยครับ หลักพัน งั้นหลักพันเนี่ยตื่นเช้ามาก็ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปรับจ้างให้เหนื่อยนะครับผม ตื่นเช้ามาเราได้เงินพันหลักห้าร้อยหลักพัน เวลาแค่ หกโมงเช้าไปถึงเจ็ดโมงนะครับเราก็ได้หลักพันแล้ว ผมแนะนำให้เป็นอาชีพนี้เลยนะครับผม ที่หนึ่งในดวงใจผมนะครับหากุ้งฝอยขายนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรา ก็จะไป ดูหลังต่อไปนะครับ ก็อย่าลืม กดติดตาม ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมไปครับผม ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมนานาอยู่จังหวัดไหนกันบ้างนะครับ ก็พูดคุยกันได้นะครับผม อุ้ยโอ้โหอันนี้ หัวหารหลุด ครับผม โอเคครับผมก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวเราดูหลังต่อไปนะครับจะหมดแล้วนะครับผม โอเคครับผมนี่นะครับผม วันนี้ที่เราหากุ้งฝอยกันได้นะครับผมนี่ครับผม อันนี้ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับผม อาชีพนี้นะครับผมหากุ้งฝอยขายนะครับผมหมดนี่เนี่ยเราก็จะได้ประมาณหลักแปดร้อย เก้าร้อยพันหนึ่งนะครับผมหมดนี่นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันอาชีพต่อไปครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับผมเจอกัน อี พี ต่อไปครับผมว่าผมจะพาไปหาอะไรนะครับผมอาชีพต่อไปบ้านๆของเรานะครับผมเจอกันครับผมไปครับผม สวัสดีครับ อ่ากุ้งฝอยทั้งนั้นเลย ไปแล้วครับผม